สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเดชาเคลื่อนไหวแล้วหลังอัยการสั่งสอบคดีแตงโมเพิ่มอีก ยี่สิบ ประเด็นวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาแถลงความคืบหน้ากรณีพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมสอบสวนเพิ่มเติม ยี่สิบ ประเด็น เนื่องจากเห็นว่าสำนวนที่ส่งมายังไม่สมบูรณ์และไม่รัดกุมเพียงพอที่จะส่งฟ้องผู้ต้องหาได้โดยทนายเดชาเปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวเท่าที่ตนทราบในทางลับสาเหตุเกิดจากสำนวนของตำรวจยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากมีบางกรณีที่ไม่ชัดเจนอาจจะเรื่องจุดพลัดตกเรือการทำร้ายร่างกายการกระทำโดยประมาทเพื่อให้สำนวนมีความแน่นหนาโดยสำนักงานอัยการสูงสุดตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ตนคาดว่า ยี่สิบ ประเด็นนั้นเป็นประเด็นการทำลายหลักฐานว่ามีการทำลายอย่างไรการตรวจแอลกอฮอล์เส้นผมต่างๆเพื่อให้ทุกอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามตำรวจทำคดีเพียงพอต่อแล้วแต่เมื่ออัยการมีข้อสงสัยก็สามารถสั่งให้สอบจนสิ้นข้อสงสัยได้เพื่อไม่ให้ศาลยกฟ้องซึ่งการสอบเพิ่มนั้นไม่มีกรอบระยะเวลาแต่พนักงานสอบสวนก็ต้องเร่งกระบวนการทั้งนี้ตนไม่กังวลใจแต่อย่างใดและขอบคุณพนักงานอัยการที่คอยตรวจสอบรวมถึงถ่วงดุลการทำงานของตำรวจเชื่อว่าสามารถเอาผิดผู้กระทำผิดได้แน่นอนคาดว่าอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์อาจได้ทราบว่าต้องสอบอะไรใครเพิ่มซึ่งจำนวน ยี่สิบ ประเด็นนั้นถือว่าเยอะหากเทียบกับคดีอื่นๆซึ่งที่ต้องสอบมากขนาดนี้เป็นเพราะมีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากแต่ทางอัยการคงไม่เรียกกลุ่มคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์หรือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเนื่องจากไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องในคดีประกอบกับหากทางอัยการเรียกก็คงไม่กล้าไปเนื่องจากถ้าให้ความเท็จกับทางอัยการก็มีความผิดอย่างไรก็ตามทนายเดชากล่าวอีกว่าการที่อัยการสั่งให้สอบเพิ่มนั้นไม่ใช่การรื้อทำคดีมาทำใหม่แต่เป็นการสอบเพิ่มในคดีซึ่งไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายของตนเพราะทางตำรวจก็มีข้อจำกัดในการทำงานและทำเต็มที่แล้วส่วนที่สื่อสังคมออนไลน์ใช้คำว่าตีกลับสำนวนนั้นการตีกลับคือส่งสำนวนคืนแต่ในครั้งนี้สำนวนยังอยู่ที่อัยการตำรวจเพียงสอบเพิ่มเท่านั้นส่วนเรื่องการชันสูตรคิดว่าอัยการคงไม่สั่งให้ชันสูตรเพิ่มเพราะมีการชันสูตรถึงสองครั้งแล้วส่วนจำนวนบาดแผลนั้นอาจมีการสอบเพิ่มซึ่งแต่ละครั้งที่ทำการชันสูตรนั้นมีวิธีการนับจำนวนบาดแผลต่างกันซึ่งไม่ใช่เรื่องที่มีนัยยะสำคัญต่อรูปคดีแต่อย่างใดเนื่องจากความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั้นสิ่งสำคัญคือการกระทำประมาทอย่างไรและส่งผลให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอย่างไร ส่วนประเด็นตกเรือหัวเรือท้ายเรือนั้นไม่ใช่สาระสำคัญเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากแตงโมเสียชีวิตนั้นไม่มีผลต่อรูปคดีแต่อย่างใดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ